คุณผู้ชมคะสลับพามาตามความคืบหน้ากันหน่อยค่ะกรณีเรื่องของการติดสินบนในการเช่าที่ดินสำนักงานส่วนทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะล่าสุดเองค่ะมีความคืบหน้าแล้วเพราะว่านายสกุลสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่เกิดขึ้นแล้วนะคะก็ชี้แจงผ่านทางเอกสารสรุปได้หกข้อดังนี้ค่ะซึ่งนายสกุลธรบอกว่าขอยืนยันนะคะว่าไม่เคยรู้จักกับนายประสิทธิ์อภัยพลชาญเป็นการส่วนตัวแล้วก็ไม่เคยรู้จักกับเจ้าหน้าที่ในสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ท่านใดด้วยรวมถึงข้อสองบอกว่าไม่ได้รู้จักนายสุรกิจคือรู้จักนายสุรกิจเนี่ยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวรู้จักผ่านนายหน้าอีกท่านหนึ่งแล้วก็ยืนยันเรื่องของความสัมพันธ์นะคะว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันมาก่อนส่วนข้อสามค่ะชี้แจงเรื่องของการจ้างงานนายหน้าบอกว่ามีสัญญาที่ระบุอักษรเอาไว้เนี่ยชัดเจนเลยข้อสี่ชี้แจงว่าตลอดการทำงานที่มีการจ้างที่ปรึกษาหลายหน่วยงานเพื่อจะส่งแผนการพัฒนานี้ซึ่งก็มีการทำงานจริงเพราะว่าขณะนั้นเชื่อว่าเชื่อเพียงว่าการผ่านการพิจารณาจะได้ต้องทำโครงการให้มีความโดดเด่นเท่านั้นดังนั้นการชำระเงินตามที่มีข่าวออกไปเป็นการชำระค่าจ้างในลักษณะที่เรียกกันว่าเป็นการจ่ายตามคู่สัญญาการค้าส่วนในกรณีที่มีการทำเอกสารราชการปลอมนำมาแสดงเพื่อที่จะยืนยันเรื่องของความคืบหน้าในการทำงานอันจะทำให้มีสิทธิ์ขอเบิกค่าจ้างตามที่สัญญากำหนดไว้ซึ่งทำให้ข้าพเจ้าเกิดความเสียหายข้อห้านายสกุลธรชี้แจงค่ะบอกว่าวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบได้รับหนังสือจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ให้เชิญไปเสนอแผนพัฒนาโครงการจากนั้นค่ะมีนายหน้าโทรมาบอกว่าขอยกเลิกการประชุมขอยกเลิกล่วงหน้าเพียงแค่หนึ่งวันก่อนการประชุมก็เลยทำให้ตนเองรู้สึกถึงความผิดปกติจากนั้นก็ส่งหนังสือไปถึงสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการเช่าที่ดินแปลงดังกล่าวแล้วก็ได้รับหนังสือตอบกลับมาซึ่งหนังสือก็ชี้แจงว่ายังไม่ได้มีนโยบายในเรื่องของการหาผู้เช่ารายใหม่แต่อย่างใดตนเองจึงได้ยกเลิกสัญญาและส่งหนังสือทวงหนี้สองครั้งตามระบบซึ่งจากการที่เราตรวจสอบเอกสารจนค้นพบข้อเท็จจริงทั้งหมดแสดงถึงความบริสุทธิ์ว่าเราไม่ได้มีการไหว้ไหว้วานใครให้ไปกระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายจนทำให้สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ได้ทำการตรวจสอบและสืบสวนต่อจนทราบว่ามีการปลอมแปลงเอกสารจนสามารถจับกุมผู้ที่กระทำความผิดได้และที่ผ่านมาก็ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่จนสามารถจับกุมผู้ที่กระทำความผิดได้จากเหตุการณ์นี้ และข้อ หก นายสกุลธรบอกว่าขอยืนยันนะคะว่าตนเองนั้นเป็นผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้และขอยืนยันในความบริสุทธิ์และจากข่าวที่สังคมได้รับนั้นเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของบุคคลอื่นซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วกรณีนี้ข้าพเจ้าเป็นผู้เสียหายจากการปลอมแปลงเอกสารนายสกุลธรทิ้งท้ายบอกว่าขอยืนยันสิ่งที่ชี้แจงมาทั้งหมดเป็นความสัตย์จริงแล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่เคยใช้ให้ผู้ใดไปดำเนินการสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามที่เป็นข่าวหลังจากนี้ก็จะใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นกับการดำเนินธุรกิจต่อไปในภายภาคหน้าเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาใดๆทั้งกับตนเองและกับหน่วยงานอื่นด้วยค่ะ